สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงณภัทรมาศสมบัติ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนอนุบาลโซ่พิสัยค่ะ วันนี้พวกเราจะไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นของเรา ซึ่งจะเป็นที่ไหนนั้นตามไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงวัดสังกริการามบ้านโซ่ หรือวัดหลวงพ่อพระแสนสามหมื่น ระยะทางจากโรงเรียนมาถึงวัดไม่ไกลมากค่ะ แค่ สองกิโลเมตรเอง พอพวกเรามาถึง เราก็เดินขึ้นไปบนศาลา เพื่อไปสวดมนต์ไหว้พระกันก่อนที่พวกเราจะไปสักการะหลวงพ่อพระแสนสามหมื่นที่วิหาร จะมีตัวแทนนักเรียนไปนิมนต์พระคุณเจ้าเพื่อประกอบพิธีทางศาสนา เริ่มต้นด้วยการกราบพระ สวดมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเรา พระคุณเจ้าได้เล่าประวัติหลวงพ่อพระแสนสามหมื่นและการก่อตั้งวัดบ้านโซ่ให้แก่พวกเราได้ฟังค่ะ ทำให้พวกเราได้ทราบว่า พระเจ้าแสนสามหมื่นสร้างในสมัยเชียงแสนเป็นราชธานี ซึ่งประมาณ แปดร้อย ปีมาแล้ว เจ้าอนุวงศ์แห่งนครเวียงจันทน์ได้อัญเชิญพระเจ้าแสนสามหมื่นมาประดิษฐานไว้ในหอไตรเป็นเวลาหลายร้อยปีมาแล้ว หลวงพ่อพระเจ้าแสนสามหมื่นได้มาอยู่วัดนิโคต บ้านปากน้ำ ปัจจุบันคืออำเภอโพนพิสัย ซึ่งเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ชาวบ้านโสหรือชาวบ้านโซ่ได้อพยพตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนอยู่ในบ้านโซ่ ปัจจุบันประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ หลังคาเรือน และได้พบวัดเก่าแก่โบราณวัดหนึ่งทรุดโทรมมาก แต่ใบเสมายังอยู่ครบ จึงพากันบูรณะและปฏิสังขรณ์วัดขึ้นมาใหม่ ต่อมาพระอธิการจันทีหรือ ต่อมาพระอธิการจันที มังสี เห็นว่ายังไม่มีพระประธานอยู่ประจำโบสถ์ จึงเดินทางไปอัญเชิญพระเจ้าแสนสามหมื่นจากโพนพิสัยมาประดิษฐานไว้ที่บ้านโซ่ ต่อมาเมื่อวันที่ หก มีนาคม พ.ศ. สองพั ห้าร้อยสิบสี่ พระเจ้าแสนสามหมื่นได้ถูกคนร้ายขโมยไปอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้คนร้ายได้หลบหนีไปทางอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร โดยนำไปซ่อนไว้ในน้ำห้วยไม้ แล้วต่อมาก็นำไปไว้ที่บ้านของตนเอง ที่อำเภอสว่างแดนดิน พอรุ่งเช้าคนร้ายก็เสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ ภรรยาได้นำพระเจ้าแสนสามหมื่นไปฝากไว้ที่วัดใกล้ๆบ้าน เจ้าอาวาสจึงนำพระเจ้าแสนสามหมื่นไปฝากไว้ที่สถานีตำรวจอำเภอสว่างแดนดิน ในคืนนั้นนักโทษที่คุมขังอยู่ได้หนีออกไปโดยไม่มีร่องรอยการงัดกุญแจเลย เพราะลูกกรงที่ขังอยู่นั้นแยกห่างออกจากกันเป็นศอก สามารถเดินเข้าออกได้อย่างสบาย ด้วยอภินิหารของหลวงพ่อพระเจ้าแสนสามหมื่น จึงทำให้ตำรวจและชาวบ้านเกรงกลัวประกาศหาเจ้าของ ซึ่งต่อมาชาวบ้านโซ่ทราบข่าวก็ได้ส่งหลวงปู่ป้อกับนายเผือก ตรีรัตน์ พร้อมผู้ติดตาม สี่ถึงห้า คน ไปรับกลับมา แต่พอนำหลวงพ่อพระเจ้าแสนสามหมื่นไปขึ้นรถก็ไม่สามารถติดเครื่องยนต์ได้ ดังนั้นคณะผู้ติดตามจึงเก็บดอกไม้แต่งเป็นขันห้า ขันแปด อัญเชิญหลวงพ่อพร้อมเทวดาผู้รักษาท่านจึงสามารถเดินทางกลับมาได้ เมื่อมาถึงก็ได้ประกาศให้ชาวบ้านมาสรงน้ำท่าน ก็เกิดอัศจรรย์คือฝนตกลงมาทั้งที่แดดยังออกอยู่ หลังจากนั้นก็อัญเชิญหลวงพ่อพระเจ้าแสนสามหมื่นประดิษฐานที่วัดสังขลิการามจนถึงทุกวันนี้ ถึงเวลากลับโรงเรียนแล้ว หลังจากที่เรากลับไปโรงเรียน พวกเราจะนำเอาเรื่องราวที่เราได้รับฟังกลับไปเล่า และเชิญชวนให้ทุกๆคนได้มาศึกษาณแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นของเรา คือหลวงพ่อพระแสนสามหมื่น ณ วัดสังฆลิการามบ้านโซ่ อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬค่ะ